ตอนนี้ก่อนเลย
น้ำหมดเลย
ฮะ
อันแต่น้ำ
น้ำก่อนเลย
วัดกันไหม
ไม่ต้องวัดเป๊ะเชื่อดิ นี่ก็ช่วยทั้งทำแบบนะครับผมแล้วก็แปะแบบด้วยนะครับผม จะได้เหมือนกันทั้งร้านนะ
ต้องช่วยเดินเส้นด้วย
กับเครื่องตัวใหม่ ไม่ได้หมาแค่เมื่อกี้
มา
เป๊ะ
พี่บอกแปะเลยนะ
ตัดออกตัดออก กดเลยกดตรงกลางก่อน
นี่คือสามัคคีคือพลังฮะ
มืดปะ เปิดไหมเนี่ย กลัว
ถามใคร
อันนู้นน่ะเปิดปะมันจะย้อนแสงไหมในกล้อง
ไม่เปิด เตรียมจับก่อนว่านามันใหญ่
ผมพัก
โอ้ยจะถ่ายทางนั้นก็บังทางนี้
แอลกอฮอล์ล้างก่อน
บนสาย ดูเกะกะว่ะจ้วงจริง
ทำเหี้ยก็ไม่ดีอ่ะ โดนน้ำยาดาวเดี๋ยวแม่งม่วง
น่ะเดินมาบังเพื่ออะไรน่ะ
ดูก็ตัดเองที่ตัด
กูไม่ถ่ายแม่งแหละ
ใช่ ตามแยกครับ เอาใหม่วัดใหม่เลยพี่ยกแขนไปเบี้ยวแล้ว พูดเล่นพี่
ถึง
หัวไหล่ วันนี้ไม่ได้ลงเยอะ อยู่บ้านใช้เปลืองเหรอพี่ น้ำยาดับอะ
เปลืองตั้งแต่มาอยู่ร้านก็ติดนิสัยเลย ต้องเช็ดออกตลอดอะฉ่ำเลย
เอาไม่ใช่ถุงมือมันถูกหลักอนามัยนะเนี่ย
ตัดออก
ให้เช็ดมือ
ใช่ หมดตรงกลาง ตัดออกเลย
เปิดรับผู้ช่วยช่าง อะไรนะเนี่ย
กดเลยอ่ะ ไล่ลงมาข้างล่างหมด
ได้
ตรงกลางลูกตายังไม่ชิดเลย เออ
ชัวร์นะ เซ็นเซอร์ให้ เฮีย
นึกว่าไม่ติด
เปล่า มันโคตรเป๊ะอ่ะ นั่นคือร้าน ที่สักเต็มหลังได้ดีที่สุดในประเทศไทยนี้แล้วอ่ะ วางแบบโคตรแม่นอ่ะ
You know what I'm saying?
Yeah.
It's really easy. It's really easy if you think about it.
Yeah. Ay, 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 ay. Candy store, sweet like sugar. Down south, shot it. Ooh, she a looker. Ay, from the dirty, dirty, let us crooked. It's a bag, better book it. See the pigs, better book it. I ain't looking stupid on the late night, no. I used to get grinded, now I take flight, whoa. Sharks in the butter like a great white. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank.
It's really easy if you think about it.
Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. Sweet like Zack and Cody, holy moly. I been had the ranch, now I need the rollie. Been dressing, been impressive. Put up on that, she look rich, just a fake, I can see through. She pull up in that top, that's a see through. Hit it once again, that's a sequel. I don't want no friends, I want see notes. I was pre-vote. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. Candy paint, what you think? Take it to the bank. Pulling rank, pouring drink, filling up the tank. You wanna ball with me? Ball with me. No, I got my dogs with me, dogs with me. Know the money calling me, calling me. Know the money calling me, calling me. Know you wanna ball with me, ball with me.
วันนี้ก็จะมานำเสนอเครื่องแบรนด์แท้นะผมที่นิยมในต่างประเทศโดยเฉพาะทวีปเอเชียในตอนนี้นะครับผมนี่เป็นแบรนด์นี้เลยใครก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วเปิดมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมเครื่องที่เขาได้รับความนิยมในตอนนี้ก็คือเขาสามารถปรับ stroke ได้ทั้งหมด7ระดับนะผมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องแบบว่าตัวนั้นอาจจะ 3.5 ตัวนี้ 4.0 หรือว่าอยากจะได้สูงหรือต่ำกว่านั้นนะผมตัวนี้มีให้จบในตัวเดียวแล้วนะครับนี่ครับปรับ stroke ต่ำสุดได้ 2.4 นะผมนี่เราก็เลื่อนตรงสีดำนี้เข้ามาหาลูกศรนะครับ 2.4 2.7 3.0 สูงสุดอยู่ที่ 4.2 นะผมใครชอบแข็งๆยาวๆนะผมชักยาวๆนะก็นี่เลย 4.2 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ไร้สายนี่กดค้างปุ๊บเปิดทำงาน เพิ่มไฟลดไฟที่สัญลักษณ์บวกลบได้เลยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นการคลิกกระบอกนะครับคลิกนี้ก็จะเป็นเพิ่ม และลดเข็ม ขนาดความยาวของเข็มนะครับผมถ้าเกิดใครใช้แบตหมดนะ ก็ดึงออกเขาเป็นแม่เหล็กนะผมนะนี่ไม่ต้องบุด อันนี้ไม่ต้องบิดเลยนะผมแค่ดึงออกเท่านั้น นี่แล้วเราก็ใส่เป็น RCA เข้าไปเราก็เสียบสายได้เลยนะครับผมแต่อันเนี้ยเขาก็ให้มาเพื่อสำรองเท่านั้นแหละเพราะจริงๆแล้วอ่ะแบตหนึ่งก้อนนี้ก็ใช้ได้มากกว่า8 ชั่วโมงอยู่แล้วถ้าชาร์จเต็มๆนะครับผม หน้าตาก็จะอย่างนี้นะครับและสำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้นะผมคุณจะได้รับโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะครับเรามีเครื่องอยู่2ประเภทนะครับผมแต่เป็นแบรนด์เดียวกันแท้เหมือนกันจะมีแบต1ก้อนแบบนี้และแบต2ก้อนแบบนี้ มีสีให้เลือกดำและแดงนะครับราคาแบต1ก้อนจากปกติอยู่ที่ 7,090 บาทนะครับผมและราคาแบต2ก้อนอยู่ที่ 7,790 บาทแต่สำหรับโปรโมชั่นวันนี้แบต1ก้อนเหลือเพียง 5,090 บาทแบต2ก้อนเหลือเพียง 5,790 บาทโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่4ตัวนี้เท่านั้นรีบทักเข้ามาก่อนของจะหมด